สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาเพิ่มบัญชี Facebook ลงในแอป Facebook เดียวกันนะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้สมมุติว่าเรามี Facebook หลาย Facebook นะครับ เราก็เอามารวมกันอยู่ในที่เดียวนะครับ วิธีการเพิ่มนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป Facebook เลย ปัจจุบันหน้า Facebook นี้เราอาจจะเข้าด้วย Facebook อื่นอยู่นะครับ แต่การที่เราจะเพิ่มนะครับ วิธีการเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเป็นเครื่อง iPhone จะอยู่ข้างล่างนะครับ เมนูจะอยู่ข้างล่าง ถ้าเป็นเครื่อง Android เมนูจะอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้เครื่อง iPhone เมนูจะอยู่ข้างล่างนะครับ เรากดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับ เราออกจากระบบเราต้องมาตรงนี้นะครับ ออกจากระบบนะครับ หลังจากนั้นเราออกจากระบบจาก Facebook บัญชีนี้นะครับ ออกไปเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมมี Facebook อยู่ 1 2 3 4 บัญชีแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะเอาบัญชีที่ 5 มาใส่นะครับ วิธีการก็คือ ให้มาที่ตรงนี้นะครับ เข้าสู่ระบบบัญชีอื่น กดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราใส่อีเมลและรหัสผ่านแล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเราใส่อีเมลและรหัสผ่านของบัญชีที่เราจะใส่ใหม่แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราเข้าสู่ระบบเลยนะครับ เราตกลงและบันทึกรหัสผ่านเลยนะครับ ขอให้กดรหัสเข้าสู่ระบบ ซึ่งรหัสเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ ไม่ใช่รหัสผ่าน Facebook ของเราแล้วนะครับ เป็นรหัสความปลอดภัย 2 ชั้นนะครับ ถ้าใครตั้งไว้นะครับ อาจจะอยู่ที่เบอร์มือถือเรานะครับ แต่ของผมอยู่ที่แอป Authenticator นะครับ หรือถ้าใครไม่ตั้งรหัส 2 ชั้นไว้เขาอาจจะไม่ถามตรงนี้นะครับ แต่อันตรายนะครับ เพราะว่า Facebook มันมีการแฮ็กกันบ่อย เราควรที่จะไปตั้งรหัส 2 ชั้นไว้นะครับ ทีนี้เราเข้าไปเอารหัส 2 ชั้นกันเลยนะครับ ซึ่งของผมอยู่ที่แอปนี้นะครับ แต่ไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะครับ แล้วแต่เราจะตั้งไว้ที่ตรงไหนนะครับ หรือไม่ได้ตั้งไว้นะครับ เขาจะเปลี่ยนทุก 30 วินาทีนะครับ อันนี้นะครับ 844339 นะครับ หลังจากนั้นเรากดเข้าสู่ระบบเลยนะครับ เมื่อเราเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นบัญชีใหม่ให้เรานะครับ แต่สมมุติว่าเราสลับกันใช้บัญชีนู้นทีบัญชีนี้ทีนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ มาที่เมนูตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย และหลังจากนั้นเลื่อนไปข้างล่างนะครับ ออกจากระบบนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมก็มีเพิ่มบัญชี ตอนแรกมีอยู่ 4 บัญชีนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 5 บัญชีแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นเข้าบัญชีนี้นะครับ เราก็กดไปเลยเห็นไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีบัญชี Facebook หลายบัญชีนะครับ เราสามารถที่จะเอามารวมในแอปเดียวในมือถือเดียวกันนะครับ เพื่อความสะดวกในการสลับกันใช้นะครับ เราก็ทำวิธีการแบบนี้นะครับ การเพิ่มบัญชี Facebook ใหม่เข้าไปนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ